เชียงใหม่ทอดผ้าป่าสลิปธนาคารโรงเรียนบ้านดอนปิน ฮือฮาทอดผ้าป่าสลิปเงินธนาคารระดมทุนช่วยโรงเรียนบ้านดอนปิน ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ หลังจากมีการบอกบุญให้กับผู้มีจิตกุศลผ่านโลกโซเชียล ทำให้ชาวบ้านที่อยู่ไกลไม่สามารถมาร่วมงานบุญได้จึง โอนเงินผ่านบัญชีธนาคารสมาคมผู้สื่อข่าวเชียงใหม่ พร้อมแนบสลิปเงินยืนยันส่งมาทางโซเชียลก่อนที่จะปริ้นสลิปเงินมาเสียบไว้กับต้นผ้าป่านำขึ้นรถแห่ทำบุญที่โรงเรียน สุดทึ่งมากยอดการโอนเงินร่วมทำบุญทะลุถึง 130,000 บาท รวมยอดการ ร่วมทำบุญทั้งหมด 180,000 บาท ชาวบ้านดอนปิน ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมืองเชียงใหม่ต่างพาร่วมกันทำบุญผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนในการปรับปรุงอาคารเรียนชั่วคราวให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านดอนปิน รวมถึงการรื้อถอนอาคารรัฐราษฎร์อุปถัมภ์ที่ก่อสร้างมาตั้งแต่ปี 2516 ซึ่งมีนักเรียน อยู่ที่อาคารหลังดังกล่าว 4 ชั้นเรียน ซึ่งทางโรงเรียนได้รับการจัดสรรงบประมาณเพื่อการก่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่แทนอาคารเรียนหลังดังกล่าว แต่ทางโรงเรียนไม่มีงบประมาณในการรื้อถอนอาคารดังกล่าวและปรับปรุงห้องเรียนชั่วคราวให้นักเรียน 4 ชั้นเรียนที่ใช้อาคารหลังดังกล่าวเรียนหนังสือ หลังจากนั้นชาวบ้านได้ร่วมกันแห่ขบวนผ้าป่าจากที่ทำการสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดเชียงใหม่ บ้านดอนปิน ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมืองเชียงใหม่ ไปทอดถวาย ที่โรงเรียนบ้านดอนปิน ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความปลื้มปิติของครูผู้ปกครอง นักเรียนและชาวบ้านที่มาร่วมงาน ขณะที่ผ้าป่ากองนี้แปลกแหวกแนวเพราะนอกจากจะมีต้นผ้าป่าที่มีธนบัตรเงินสดที่ชาวบ้านนำมาร่วมกันทำบุญเหมือน กับผ้าป่าสามัคคีที่เห็นกันทั่วๆไป ยังมีกองผ้าป่าแบบไร้เงินสด ที่เต็มไปด้วยสลิปหลักฐานการโอนเงินใช้แทนเงินสด เรียกว่าเป็นผ้าป่ายุคใหม่ที่มีไอเดียไม่เหมือนใคร ด้านนายกิติศักดิ์เวียงทองธนโชติที่ปรึกษาสมาคมผู้สื่อข่าวเชียงใหม่ เปิดเผยว่า ตนเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านดอนปิน ส่วนคุณพ่อก็เคยเป็นครูสอนที่โรงเรียนแห่งนี้เหมือนกัน เมื่อโรงเรียนต้องการความช่วยเหลือในการรื้อถอนอาคารเรียนหลังเดิม แต่ไม่มีงบประมาณในการรื้อถอนอาคารเรียน หลังดังกล่าว จึงปรึกษากับคณะกรรมการบริหารสมาคม ประสานไปยังผู้บริหารโรงเรียนบ้านดอนปิน ตั้งกองผ้าป่าในนามสมาคมผู้สื่อข่าวเชียงใหม่ โดยมีการบอกบุญผ่านโลกโซเชียลทำให้ผู้ที่มีจิตกุศลหลายรายที่อยู่ไกลไม่สะดวกเดินทางมาร่วมงานจึงทำบุญด้วยการโอนเงิน ผ่านบัญชีธนาคารสมาคมผู้สื่อข่าวเชียงใหม่ พร้อมกับแนบสลิปส่งกลับมาเพื่อยืนยัน จึงได้มีการปริ้นสลิปการโอนเงินมาเสียบกับต้นผ้าป่านำไปถวายที่โรงเรียนร่วมกับผ้าป่ากองอื่นของชาวบ้าน ส่วนเงินที่ชาวบ้านร่วมทำบุญผ่านบัญชีธนาคารสมาคมผู้สื่อข่าวเชียงใหม่ ทางสมาคมได้โอนเข้าบัญชีธนาคารของโรงเรียนบ้านดอนปิน รวมเงินทั้งหมด 131,714 บาท ส่วนยอดเงินทำบุญผ้าป่าครั้งนี้ รวมเป็นเงินทั้งหมด 180,245 บาท นำไปถวายในงานผ้าป่าสามัคคีเพื่อให้โรงเรียนนำไปใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์ต่อไป ขณะที่นายชีวันอนัญญาวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนปินเปิดเผยว่า โรงเรียน ดอนปินก่อตั้งมา 86 ปี ปีนี้โรงเรียนได้รับงบประมาณก่อสร้างอาคารเรียนทดแทนอาคารหลังเดิมที่ก่อสร้างมาตั้งแต่ปี 2516 และใช้งานมานานกว่า 51 ปี ทำให้มีสภาพทรุดโทรมไม่มีความปลอดภัย ต้องปิดการใช้งานห้องเรียนด้านบนอาคาร แต่ยังมีนักเรียน 4 ห้องยังเรียนที่ชั้นล่างของอาคารหลังดังกล่าว แต่เนื่องจากยังขาดงบประมาณในการรื้อถอนอาคารหลังเดิม ซึ่งขณะที่มีการรื้อถอนอาคารเรียน ทางโรงเรียนต้องจัดหาห้องเรียนชั่วคราวให้กับนักเรียน 4 ห้องเรียน จึงต้องหางบประมาณในการรื้อถอนอาคาร เรียนหลังเดิมและปรับปรุงอาคารเรียนชั่วคราวให้กับนักเรียนทั้ง 4 ห้อง ซึ่งตามแผนการก่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่จะใช้เวลา นานถึง 2 ปี ประกอบกับในปีนี้ทางโรงเรียนบ้านดอนปินได้รับผลกระทบจากอุทกภัยอาคารเรียนหนังสือเรียนและอุปกรณ์การเรียนสื่อการเรียนการสอนได้รับความเสียหาย ทางโรงเรียนจึงทำกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อระดมทุนในการรื้อถอนพร้อม กับการฟื้นฟูซ่อมแซมโรงเรียน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนปิน กล่าวเพิ่มเติมว่า อาคารหลังใหม่ที่จะสร้างขึ้น อาคาร 4 ชั้นจำนวน 18 ห้องเรียน เป็นประโยชน์ต่อนักเรียนและยังมีความปลอดภัยมากขึ้น ทำให้นักเรียนสามารถเรียนได้อย่างมีความสุข อีกทั้งยังให้มีสถานที่เพียงพอต่อจำนวนนักเรียนที่เพิ่มมากขึ้น ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม ชัยณรงค์ อนันทปัญญสุทธิ์ ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน